สวัสดีครับผม พบกับผมลาคำแพง Channel คือเก่า มื้อนี้ก็คือเก่าครับผม เพื่อนซี้สองตัวมาอีกคือเก่าพี่น้อง หิวข้าวก็มาหาคือเก่า มาสองเลยบาดนี้ เซาย้านแล้วเด้ ว่าหั้นนี่บินมาจับอันขอบหน้าต่างเลย บ่ได้ถ่ายไว้ คุ้นกันแรงกว่าเก่าแล้ว <laughs> นกพิราบบ่หาญเข้ามา ย้านเด้ว่าผมยืนอยู่นี่บ่หาญเข้ามาแต่นกเขามันคุ้นแล้วไง นกเขามันคุ้นแล้วมันก็เลยอันนี้บ่ย้าน บรรยากาศมื้อนี้ก็สดใสนะครับผม ครึมๆ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า ตกซุมื้อ มื้อวานก็ตกบักแรงแต่มื้อนี้ก็อาจจะตกอีก ย่างไปพู้นแหละ ข้าวสารเบิดได้ย่างไปพู้น อากาศก็ดีเนาะ สดใสดีครับผม อากาศสดชื่นมื้อนี้ ย่างมาหากินข้าวอีกเด้นี่ โอ้ มื้อนี้แดดออกครับ โอเคครับผม แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ